โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน Galaxy คุงกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็อยู่กับผมกันในคลิปที่มีชื่อว่า รีวิวอัปเดตนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เอ้าปรบมือดิ รออะไรอ่ะ อือหือปรบมือนี่มาโคตรบ่อยเลยแต่ได้ช่วงนี้ โอเคนะวันนี้ก็มีอัปเดตอะไรบ้างใช่ไหม อ่า เอ่อที่ผมหายไปสองสามวันนี่ไม่ใช่แล้วนะผม ทำนั่นแหละ ถ้าถามว่าอัปเดตมีอะไรบ้างก็มีอัปเดตเอ่อทาคิซาวะมีกูลแล้วนั่นเอง แล้วก็ปุ่มมือถือ มาพร้อมกับปุ่มมือถือนั่นเอง แล้วก็ ดาบ O นะครับ O O O ขาวกับ O ดำอ่ะ ไอ O Triple S กับ O S S B อ่ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะครับ โอเคนะมันก็จะมีปุ่มมือถือแล้วส่วนส่วนเอ่ออาวุธอื่นๆก็รอผมอัปเดตต่อไปนะ ก็รอลุ้นได้เลย แต่มีแน่นอน skill ต้องแต่ต้องรอหน่อยนะ ต้องให้เวลาผมหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้ก็ปิดเทอมใช่ไหมก็ นั่นแหละนะ ไม่มีเงินไปโรงเรียนหาเงินยากกว่าเดิม ต้องหางานทำนะจ๊ะ ก็ช่วงนี้อาจจะหายไปหลายๆวันหน่อยเพราะว่า ผมอาจจะไม่ได้อัปเดตหรือว่าออกไปหางานทำนั่นเองนะ โอเคว่า อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูที่ ซื้อกูลกันนะถ้าถามว่าอาวุธตรงนี้มีอะไรอัปเดตไหมไม่ไม่มีอัปเดต แค่มีตรงนี้ที่สุ่มอ่ะ อ่ามันจะมีดาบหนึ่งอ่ะเป็นดาบทันจิโร่นะดาบคาตานะ นั่นแหละมีแค่นั้นแหละ สิ่งที่พิเศษที่สุดที่สุดสำหรับของมันคือไอ้นี่ มันจะเป็นแบบอะไรอ่ะ ดาบดาบปานวาลีเลยอะที่ซื้อคาโคเนะนะ ถ้าเกิดแถวๆนี้ก็เอ่อสมมติร้านอันซิคุอยู่นู่นใช่ไหมร้านที่เกิดน่ะเห็นกาแฟร้านกาแฟตรงนู้นไหม สมมติมันจะอยู่เยื้องๆกันเลยมันนี่มันจะอยู่ตรงนี้ หันมาหาสนามวิ่งเนี่ย ให้วิ่งมาตรงสนามวิ่งเลย แล้วมันก็อยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ที่ขายคาคุเนะอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ เออนี่เลยนี่เลยมันจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้ ก็มาซื้อกับมันได้นะก็ นี่เลยมันจะมีชื่อว่าทาคิซาวะมีถ้าเรากดซื้อปุ๊บ มันจะเป็นเนื้อ เนื้อเออเนื้อทาคิให้เรากินนะพอเรากินปุ๊บเราก็จะตายแล้วก็เราจะได้อันนี้ขึ้นมานะ แต่ถ้าถามว่ามัน มันจะ save ทับกับอันนี้ save ทับกับเอ่อพวกอาวุธปกติไหมก็แน่นอน save ทับกันเพราะว่า ถ้าเราใช้คาโคเนะคือ มันคือการย้ายฝั่งนั่นเองนะถ้าเราใช้ ซี จี แล้วก็ใช้ของ ซี จี ไปถ้าเรา ใช้เออเนี่ยก็ ถ้าเราใช้ทาคิซาวะก็เท่ากับเราย้ายมาอยู่ฝั่งคาโคเนะนั่นเองนะคือเราต้องเลือกคิดดีๆว่าเราจะอัพอันไหนเออใช่พูดถึงเรื่องอัพ stat ผมได้ทำการเออ ทำที่อัพ stat แบบใหม่นะก็อัพง่ายกว่าเดิมแน่นอน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ไม่ต้องเมื่อยนิ้วให้ทรมานนะ ถ้าใครเมื่อยนิ้วอีกกูไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วนะจ๊ะ โอเคนะแล้วผมก็ปรับให้บอสทุกตัวนะได้เวลง่ายขึ้นได้เวลได้เงินเนี่ยง่ายขึ้นก็คาเนกินะได้เยอะสุดนะก็ลองมาตีดูกันได้นะ โอเคนะก็อาวุธทุกอาวุธตีไวขึ้น เพื่อความสะดวกต่อการฟาร์มไงเนี่ย แต่ทาคิผมยังไม่ได้แก้นะทาคิ เออมันมีคนบอกว่าทาคิมันตีไม่ค่อยโดนเว้ยเพราะว่า ไอตัวที่ถือมันอ่ะมันอยู่ตรงแขนเว้ย ปกแต่มันมันมันไม่ได้มาทั้งตัวมันไม่ได้มาทั้งไอ้นี่ไงทั้งอาวุธไงมันอยู่แค่ตรงแขนอะตรง ไอตรงที่ใส่ damage โจมตีอะเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูว่ามันคืออะไรยังไง อ่ะสมมุติใช่ไหม มาตีอย่างนี้อ่ะเราตีเฉียดอย่างนี้มันต้องเข้ามาใกล้เราถึงจะตีเราได้มันต้องเข้ามาใกล้เราถึงเราจะตีมันได้อ่ะ เนี่ย เนี่ย อาหางปัดปัดมันไม่โดนเนี่ย ไออาวุธนี่มันเป็นอะไรวะมีใครรู้วิธีปรับไหม แบบถือแล้วมันชอบไปเนี่ย ถือตอนเปิดชิปล็อกแล้วมันชอบแบบ เดินแปลกๆอ่ะ มันชอบเดินแปลกๆมีใครรู้วิธีแก้ไหม ใครรู้บอกด้วยแล้วกันนะครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันจะชอบเดินไวเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันจะตีไม่ค่อยโดนเห็นไหม มันจะตีไม่โดนเห็นไหมเดี๋ยวผมค่อยไปปรับมันอีกทีหนึ่ง โอเคอัปเดตนี้ก็อืม อ่ะเดี๋ยวผมพามาดู skill ก่อนอ่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่สนามก่อนจะได้ ง่ายๆต่อการดูนะ อ่าโอเคมาอยู่ที่สนามแล้วโอเค อ่ะ skill แรกนะของดาบโอนะมันเหมือนกันทั้งคู่เลยนะแค่ damage ต่างกันแค่นั้นเองเดี๋ยวผมว่าจะไปปรับ nerf มันอยู่แล้วก็เพิ่ม skill อะไรเข้าไปนิดหน่อยนะ อ่ะ skill C ไอ้ skill Z เป็นการปล่อยหนามไปนะถ้าโดน ศัตรูมันจะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้เดี๋ยววิ่งมาหาศัตรูก่อน นี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะสมมติเราต้องเล็งดีๆนะ เนี่ยถ้าเรายิงใส่ศัตรูมันก็จะมีระเบิดแล้วก็ศัตรูตายอ่ะส่วน skill ต่อมาก็จะเป็นแบบ skill นี้คือโคตรโกงนะสามารถใช้ฟาร์มได้แบบตั้งแต่เวลแรกๆเลยถ้าใครได้อะถ้าใครได้อาวุธนี้ตั้งแต่แรกๆอะได้ถือว่าโคตรคุ้ม ทั้งสองอันเลยไม่ว่าจะเป็นอันที่เป็นสีดำหรืออันที่เป็นสีขาวคุ้มทั้งคู่ ถ้ามี skill นะ เพราะว่ามันจะเป็นการโจมตีระยะรอบข้างไงแบบ สมมุติมึงไปยืนกลางดงอะไรเงี้ยแล้วล่อให้มันวิ่งมาคือมึงใช้ skill ได้เลยประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย แต่ skill มันจะ cooldown นานหน่อยนะเพราะว่ามัน cooldown ทุกๆสิบห้าวินั่นเองนะ skill เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะไปปรับให้มันระยะสั้นลงแล้วก็เพิ่ม skill ใหม่ให้มันระยะไกลขึ้นกว่าเดิมแต่ คูแต่ cooldown ก็นานขึ้นเหมือนกันนะจ๊ะโอเคส่วน skill ทาคิซาวะก็มันจะเหมือน skill C skill Z ของไอ้นี่เลยดาบนี้เลยนะก็เนี่ย ปุ๊บอ่ะ ก็ยิงไปแต่ skill ระเบิดจะเป็นแบบการปล่อยเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างไปนะเนี่ยปุ๊บ อ่า skill skill Z ของอันนี้นะก็ cooldown สามวิอันนี้ก็ cooldown สามวิเหมือนกันนะ skill Z อะ ส่วน skill X ของส่วน skill X ของอาวุธนี้ก็ cooldown ห้าวินั่นเองนะ ก็มาใช้ได้นะ โอเค สำหรับ การอัปเดตนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองมาถามผมดูเอานะ เพราะว่า เผื่อผมลืมอะไรบางอย่างไปเนี่ยก็ถ้าผมตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ มาที่ว่าเรายังต้องแพ้ล่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวเอาลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ